ก็รู้แต่ซักซีดคือดังไง อะไรของแกเนี่ยยิ่งพูดแกก็ยิ่งเลอะเทอะ
โอ้ย
ก็ก็คือพอรู้ว่ามาร่วมงานก็ดีใจเนาะ
ดีใจครับดีใจก็
เอาน้องแนทก่อนละกัน
ค่ะ
ดีใจอ่ะ
โอ้ยของแนทตื่นเต้นมากพอรู้ว่าได้มาเล่นกับพี่ซีค่ะเพราะว่าก็ดูละครของพี่ซีมาค่อนข้างเยอะมากค่ะก็
เล่นเรื่องเดียวเหมือนกัน
ไม่เชื่อ
เออดูค่ะแนทก็ติดตามอยู่ค่ะก็รู้สึกดีใจ
ไม่จริงอ่ะ เรื่องอะไร นั่นไง ดีมากสุดยอดน้องสุดยอด
โบ๊ะเบ๊โบ๊ะเบ๊ ไม่ไม่แต่เราชอบดูจริงๆค่ะก็ดีใจ
เราต้องอวยกันต้องอวยกันไว้ก่อนดีมาก
ล่าสุดโบเบ้ล่าสุดโบเบ้
อ๋อโบเบ๊เอา
ไม่ใช่โบเบลิลลี่สีกุหลาบนี่แกอยู่ช่องเจ็ดหรือเปล่าเนี่ย
เอา
ฉันทำด้วยสองเรื่อง
อะไรของแกเนี่ย ก็ดีครับก็ดีก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับน้องแนทนะครับแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยนะฮะก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานกันก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทีมงานทีมใหม่ด้วย
ค่ะ
พี่ซีก็ยังบู๊เหมือนเดิมเนาะเรื่องนี้
ก็เดี๋ยวต้องดูกันครับว่าว่าเป็นยังไงก็ได้ยินว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนครับว่าเพราะว่าวันนี้ทุกคนก็เพิ่งได้บทนะฮะก็ตั้งใจทำงานเต็มที่
ค่ะสำหรับแนทเองก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นที่ได้มาร่วมงานแล้วก็เล่นละครกับช่องเจ็ดนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
ครับ
ต้องบอกพี่ซีด้วยนะคะว่าแนทอาจจะหลายเทคหน่อยก็ขอโทษพี่ซีตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ
ไม่มีไม่มีปัญหาครับสำหรับน้องแนทแล้วน้องแนทจะกี่เทคพี่ซีก็ไม่ว่าครับ
เพราะพี่ซีก็หลายเทค
ยังไงก็ฝากน้องน้องแนทไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆช่องเจ็ดแล้วอย่าลืมรักซีด้วยนะครับ
เป็นป่าดันนะบางทีว่านะ
ก็ ก็ยินดีครับจริงๆก็ไม่ได้ป่าดันหรอกครับจริงๆคือความสามารถของแต่ละคนอย่างเออเราก็ได้เห็นจากภาพยนตร์ซักซีดอยู่แล้วนะครับว่าน้องมีความสามารถหลายด้านมากก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของการมาเป็นจากภาพยนตร์จอใหญ่ก็มาเป็นจอแก้วนะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับเรื่องดุจตะวันดั่งภูผาครับ
ว้าว
เดี๋ยวขอนิดนึงน้องแนทต้องมาเล่นเรื่องนี้คืออาจจะต้องมีบู๊เล็กน้อยเป็นยังไงบ้างลูก
ค่ะก็บอกคำเดียวเลยค่ะแนทตื่นเต้นนะคะก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ค่ะแล้วก็แนทก็อยากลองเหมือนกัน
มันห้าวๆเหมาะกับเราไหม
ถามว่าเหมาะไหมก็เหมาะนะคะแนทก็บูได้นะ
ก็ต้องฝากตัวพี่ซีเหมือนกันเพราะพี่ซีก็เป็นพระเอกนักบู๊เต็มตัวมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องให้เขาสอนเนาะ
พี่ซีไม่ใช่แค่บูอย่างเดียวค่ะนะเห็นพี่ซีเล่นมาทุกแนวแล้วอะค่ะสุดยอดสุดยอดค่ะ
ดีมากน้องพูดกลางๆไว้เขาจะได้ไม่รู้
แต่เมื่อกี้จำชื่อเรื่องไม่ได้นะ
พูดกลางๆไว้พูดกลางๆไว้
โอเคค่ะโอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ